ทยมีทางเลือกในการรับช่องข่าวสารสาระบันเทิงและข้อมูลต่างๆได้มากขึ้นแล้วนะครับยังทำให้อุตสาหกรรมโทรทัศน์ไทยเติบโตขึ้นอย่างรวดเร็วด้วย และนั่นก็คือคุณภาพของโทรทัศน์ไทยที่จะพัฒนาก้าวไปพร้อมๆกันด้วยนะครับ Shift Focus เรื่องนี้กับคุณณชานนท์อาภาศิรัตน์
อุปกรณ์ออกอากาศในระบบความคมชัดสูงเหล่านี้ถูกจัดเตรียมไว้เพื่อใช้ในการออกอากาศโทรทัศน์ในระบบดิจิตอลและเป็นการแสดงให้เห็นว่าสถานีโทรทัศน์ช่องต่างๆกำลังตื่นตัวตั้งรับและพร้อมสำหรับการเปลี่ยนผ่านจากยุคอนาล็อกไปสู่ยุคดิจิตอลที่กำลังจะมาถึงในอีกไม่กี่วันข้างหน้าขณะที่กสทช.เตรียมเปิดประมูลให้ใบอนุญาตผู้ให้บริการทีวีดิจิตอลแล้วในวันที่ ยี่สิบหก และ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมนี้และจะมีการรับรองผลการประมูลอย่างเป็นทางการภายใน สิบห้า วัน ความชัดเจนที่เกิดขึ้นยังทำให้ผู้บริการหลายรายต้องตื่นตัวเตรียมพร้อมรับมือทั้งด้านเทคโนโลยีเนื้อหาและบุคลากรขององค์กรภายใต้การแข่งขันที่รุนแรงมากยิ่งขึ้น การประมูลทีวีดิจิตอลประเภทธุรกิจทั้ง ยี่สิบสี่ ช่องมีผู้มายื่นประมูลทั้งสิ้น สี่สิบเอ็ด ซองจาก ยี่สิบหก บริษัทโดยมีการวิเคราะห์กันว่าช่องทั่วไปความคมชัดปกติหรือช่อง เอส ดี ที่มีผู้มายื่นซองประมูลมากที่สุดถึง สิบหก ซองทำให้มีอัตราการแข่งขันสูงสุดที่ สิบหกต่อเจ็ด รองลงมาคือช่องข่าวสารและสาระมีผู้มายื่นซองประมูล สิบ ซองอัตราการแข่งขัน สิบต่อเจ็ด ช่องรายการทั่วไปความคมชัดสูงหรือ เอช ดี มีผู้มายื่นซองประมูล เก้า ซองมีอัตราการแข่งขัน เก้าต่อเจ็ด และช่องเด็กและเยาวชนมีผู้มายื่นซองประมูล หก ซองอัตราการแข่งขัน หกต่อสาม ขณะที่ราคาตั้งต้นการประมูลของช่องรายการทั่วไปความคมชัดสูงหรือ เอช ดี มีราคาประมูลตั้งต้นสูงถึง หนึ่งพันห้าร้อยสิบ ล้านบาทและคาดว่าราคาประมูลจะเพิ่มขึ้นราว หนึ่งจุดห้า เท่าตัวแต่ช่องรายการทั่วไปความคมชัดปกติหรือ เอส ดี มีแนวโน้มแข่งขันราคาประมูลมากที่สุดจากราคาตั้งต้น สามร้อยแปดสิบ ล้านบาทมีโอกาสราคาประมูลเพิ่มสูงขึ้นถึง สาม เท่าตัวส่วนช่องข่าวและสาระราคาตั้งต้นประมูลที่ สองร้อยยี่สิบ ล้านบาทและช่องเด็กราคาตั้งต้นประมูล หนึ่งร้อยสี่สิบ ล้านบาทจะมีการเคาะราคาประมูลเพิ่มขึ้นเป็น สอง เท่าตัว จากนี้ต่อไปการแข่งขันของอุตสาหกรรมโทรทัศน์ไทยจะมีมากขึ้นทั้งในแง่การตลาดและคุณภาพของเนื้อหาดังนั้นประโยชน์สูงสุดจะตกอยู่กับผู้บริโภคที่สามารถเลือกรับชมโทรทัศน์ได้ตามวัตถุประสงค์ได้อย่างตรงใจมากที่สุดแม้อาจจะต้องลงทุนติดตั้งเซ็ตท็อปบ็อกซ์หรือเปลี่ยนเป็นโทรทัศน์ที่สามารถรับสัญญาณดิจิตอลได้ ซึ่งการเปลี่ยนแปลงอย่างก้าวกระโดดจากจำนวนช่องรับชมฟรีทีวีจะเพิ่มขึ้นเป็นอย่างมากจะทำให้อัตราการขยายตัวอุตสาหกรรมโทรทัศน์ในบ้านเราเติบโตขึ้นอย่างรวดเร็วและมีมูลค่าสูงขึ้นอย่างมหาศาลและจะทำให้อุตสาหกรรมอื่นๆทั้งอุตสาหกรรมโฆษณาอุตสาหกรรมภาพยนตร์และมีการผลิตคอนเทนต์ต่างๆเติบโตขึ้นด้วยเช่นกันขณะเดียวกันการบริหารจัดการสื่อโทรทัศน์แบบบูรณาการรวมถึงการควบคุมคุณภาพเนื้อหาของสื่อโทรทัศน์ต้องได้รับการดูแลอย่างเหมาะสมที่สุดและเกิดประโยชน์สูงสุดด้วยเช่นกันณชนนท์ อาภาศิรัตน์ NBT News Focus